คนเห็นต้นที่อยู่ตรงหน้าเข็มพรไหมคะ ทุกคนรู้จักไหมคะว่าคือต้นอะไรคะ มีอยู่นี่ประมาณ 4 ต้นนะคะ อยู่ไกลๆนู่นอีก 2 ต้นนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะให้ดู 2 ต้นนี้ก่อนนะคะ ว่าคือต้นอะไร เข็มพรจะยังไม่เฉลยนะคะ เผื่อมีใครนะคะที่รู้จักแล้วและยังไม่รู้จักนะคะ ดอกของน้องนะคะค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะ ก็จะมีกลีบอยู่ 5 กลีบ มีเกสรเหลืองๆอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะเดินมาให้ดูด้านนี้ นี่ค่ะ พอหลังจากดอกร่วงโรยลงนะคะ น้องก็พร้อมที่จะมีผลแล้วนะคะ ทุกคนรู้หรือยัง รู้หรือยังคะว่าต้นอะไร ทานได้นะคะ ผลของน้องทานได้นะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะพาทุกคนนะคะ เดินไปดูทางด้านนู้นเลยนะคะว่าน้องคือต้นอะไร ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มพรขอเดินไปแป๊บหนึ่งนะคะ ต้นที่อยู่ไกลๆนู้นนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ดอกเยอะมาก ถ้าดอกเยอะแบบนี้ผลต้องเยอะแน่นอนเลยนะคะ ทุกคนพอที่จะรู้จักหรือยังคะว่าคือต้นอะไร อันนี้นะคะคือต้นตะกบนะคะ ต้นตะกบเนาะ เข็มพรส่วนมากนะคะ สมัยเด็กๆนะคะ ก็จะเรียกว่าต้นตะกบ ต้นตะกบนะคะ ก็คือทานได้นะคะ ทานได้นะคะ ทุกคนสามารถเก็บผลทานได้ ผลของน้องนะคะ พอสุกแล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ รสชาตินะคะก็จะออกหวานๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ น้องก็ยังไม่มีผลนะคะ เดี๋ยวรอน้องมีผลเราก็จะมาเก็บน้องทานนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ชมต้นตะกบเพียงเท่านี้นะคะ แต่อีกชื่อเรียกเข็มพรไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่ออะไรนะคะ แต่เข็มพรเรียกว่าตะกบตะกบนะคะ หรือตะผบเนาะ แต่แต่ละพื้นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มารับชมต้นตะกบสมัยที่เข็มพรเรียกนะคะ ขอบคุณจ้า